นี่นี่อ่ะเอากบเดี๋ยวยายกบให้นะ อืม เอานี่เอาเร็ว อ่ะจับกบกันเร็วอ่ะ นี่พาน้องหมากจับกบ นี่เย่ก่อนเย่จับกบ อ้าวได้กบแล้วหนึ่งตัว หนูไปยืนอยู่ตรงนู้น อืมไปหนูไปยืนอยู่อ่ะนี่เออยืนอยู่นี่นะอ่ะ อ่ะหนึ่งตัวแล้วนะอ่ะสอง อันนี้อ้าวหนึ่งตัว no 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 นี่อ่ะ อ่ะ เอา เอา <laughs> จามอะเชยอะเชย อ่ะมาดูกบกันเลยอ่ะ เปียก no no นี่มา เอาตักเลย ตักกบเลยตักกบเลยเดี๋ยวยายพาไปอาบน้ำ ตักเลย นู่นนกอยู่นู่นลูกนกอ่ะเอาไปตักนกแล้วนู่นนู่นนู่นไปคุบเอานกแล้ว นกมาแล้ว นกกระจิบกระจอกนกกระจิบกระจอกมากินอะไรเอ่ย นกกระจอกกระจอกมากินอะไรเอ่ย นกมาแล้วเร็ว เร็วเร็วนกมาแล้วจ้า อ่าไปไปเร็วนกมาแล้ว เอาเล่นแล้วยายจะพาไปอาบน้ำ กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาให้ เออมีความสามารถเอาออกได้อยู่ เอานายกบมาแล้วกบอ่ะ นี่กบอยู่นี่ ตักปลาตักปลาเร็ว เอาได้ปลาไหมจ๊ะ ได้ปลาไหมจ๊ะ ได้ปลาไหมจ๊ะ ไหนให้ยายดูหน่อยเร็ว น้องหมากเอ้ยให้ยายดูหน่อยเร็ว เด็กๆก็เล่นไปตามประสาเขาแล้วเด็กๆ เล่นไปตามประสาเด็กๆ เล่นไปตามประสา เด็กเอ้ยเด็กน้อย ความรู้เจ้ายังด้อย No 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 ไหนดูปลาก่อนได้ปลาไหมจ๊ะ มามาตักปลาอีกเร็ว วันนี้ช่างทาสีไม่มาจ้า ช่างทาสีไม่มาเลยวันนี้ วันนี้หยุด วันนี้ไปทาที่ไหนไม่รู้ ไปทาบ้านหลังอื่น นู่นไปเอาดอกไม้นู่นไป ไป เอาดอกไม้นู่นนู่นนู่นตรงนู้น ตรงนู้นไป เอาดอกไม้ตรงนู้นนะ ไม่ต้องดึงนะ หมากอยู่ไหนอ่ะ จ๊ะเอ๋โอ้ยของพ่อแตก ไม่เอาไม่เอาของพ่อแตก หมากอยู่ไหน อ่ะรดน้ำให้ยายก่อน ไปไปเอานะเอาบัวไปใส่น้ำเร็ว รดต้นไม้เร็ว เอาเด็กเด็กรดต้นไม้จ้า <laughs> อ่ะน้องหมากรดต้นไม้ให้ยาย มาร์ค เอารดดีๆหน่อยจ้า รดต้นไม้ให้ยาย เอารดต้นไม้ให้ยายหน่อยจ้า